คุณแม่เป็นโรคไตเนาะก็คือเนื่องจากการกินยาความดันหอบหืดหัวใจมานานทำให้มีผลต่อไตก็คือเป็นไตระยะที่ 5 ซึ่งหมอก็คือได้พูดคุยและปรึกษาแล้วว่ามันจะต้องทำการฟอกก็เลยมองหาสารอาหารที่จะมาช่วยในการดูแลแม่ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น อย่างน้อยก็คือไม่ต้องฟอกไต หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตต่างๆจนเราไปเจอสารอาหารบำบัดที่อยู่ในรูปแบบเจลอูมิ สารอาหารตัวนี้เนี่ยน่าจะช่วยเราได้มันมีการวิจัยมันเป็นนวัตกรรมแล้วรูปแบบก็คือเป็นเจล ซึ่งในความคิดเราเจลมันน่าจะซึมได้เร็วกว่าเราก็เลยตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แม่ทาน ผลค่าของ GFR ก็คือเป็น 7 ก็ทานไปประมาณ 1 เดือน ค่า GFR ขึ้นมาเป็น 14.6 ซึ่งเป็นผลที่น่าพอใจมาก อาการต่างๆก็ดีขึ้น อย่างเช่นมีการบวมที่เท้าก็หายบวม ความเหนื่อยความอ่อนล้าต่างๆ ง่วงนอนเนี่ยก็หายไป เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์สารอาหารที่เป็นรูปเจล เพราะเรามั่นใจว่ามีการวิจัยพัฒนาที่เป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างจะดีมากต้องขอบคุณอูมิ มันเป็นเจล มันทานง่าย แม่ก็ทานอย่างโอเคด้วยแหละ อร่อยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะกินแบบ happy มีความสุข ไม่ต้องกินแบบกินยา ทานง่ายมากกว่าที่เราจะทานยาค่ะ ต้องขอบคุณอูมิที่บอกว่าทำให้ไม่ต้องฟอกไตแล้ว ทุกอย่างค่อนข้างจะโอเค ทุกคนในบ้านก็ค่อนข้าง happy ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็จะทานกันต่อไป เพื่อสุขภาพของคนในบ้านที่ดี